ปัญหาอีกมุมหนึ่ง ซึ่งกับผมหรืออาตมาภาพหนักใจเป็นอย่างยิ่ง ก็คือปัญหาพวกโลกสวย โลกเฉย พวกเมาธรรมะ พวกนี้ปลุกยาก พูดยากเข้าใจยาก ขอใช้ภาษาพ่อขุมรามคำแหงเลยนะ กูนะเบื่อไอ้พวกเมาธรรมะ ไม่ดูตาม้าตาเรือไม่ดูกาลเทศะเลย ไปดูธรรมะเทศนาปฏิบัติ สังยุตตาหน่อย24ข้อนะมีอะไรบ้าง ไม่เคยอ่านเลยใช่ไหม การเทศนา ปฏิสังยุตตา24ข้อ ธรรมะที่มันเข้ากับกาลเทศะ ต้องรู้นะครับ ว่าในช่วงนี้มันช่วงผลัดเปลี่ยน มันไม่ใช่ช่วงบ้านเมืองปกติ คุณโลกสวย คุณที่เมาธรรมะแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย มหาลัยนาลันทามันเกิดก็เพราะคนพวกนี้ นักบวชพวกนี้ 3-4 จังหวัดชายแดนใต้ ถูกไอ้ลัทธิอุบาทยึดแบบเปิดเผยแล้วท่านรู้ไหม ส่วนทั่วประเทศยังเป็นอีแอบอยู่เพราะมันยังน้อยอยู่ แล้วมันจะค่อยๆเผยตัวออกมาทีละนิด พุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนธรรมะที่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมตามเทศกาลสถานการณ์แบบนี้ควรใช้ธรรมะข้อไหน ไม่ดูธรรมะเทศนาปฏิสังยุตตา24ข้อ ไปดูซะ พุทธเจ้าตรัสว่า ขอย้ำนะ พุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าและท่านตรัสถูกทุกข้อ คนที่ชี้โทษชี้คุณตักเตือนบอกกล่าวแก่เรา เขาคือคนที่บอกขุมทรัพย์แก่เรา เป็นธรรมดาของการอยู่ร่วมกันของพระภิกษุ มนุษย์นั้นต้อง ไตร่ถาม และบอกความทุกข์สุข และภัยแก่กันและกัน เพื่อจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมและป้องกันภัยที่กำลังจะเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วก็จะได้ช่วยกันระงับให้ดับไป นี่จึงเรียกว่าผู้เห็นภัย และผู้มีใจสูง เพราะมนุษย์ เป็นสัตว์สังคม เห็นสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัย ว่ามีโทษมีภัยแล้ว ช่วยกันป้องกันสิ่งไหนดี ไม่มีโทษภัยต่อหมู่คณะ ก็ร่วมกันสนับสนุนไว้ รักษาไว้ให้ดี เอวังก็มีด้วยประการฉนี้